ครับ สวัสดีครับ ผมมอสจาก MOTTO Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคือ อย่าเชื่อคนง่ายอย่าใจอ่อนอย่าโอนไวและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ เอาเรามาเข้าเนื้อหาการดูดวงวันนี้กันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงรายสัปดาห์ของคุณที่เกิดราศีเมษนะครับเราแบ่งราศีตามแนวทางตะวันตกนะ แต่ถ้าคุณสะดวกจะดูเป็นราศีแบบไทยก็ดูได้เช่นกัน หรือรู้เวลาเกิดจะดูตามลัคนาก็ดูได้เช่นกันนะครับ ทุกอย่างยืดหยุ่นได้นะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ การพยากรณ์ของเราอ้างอิงตามแนวทางไพ่ทาโร่สากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ เออ แล้วเราจะพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดพยากรณ์อนาคตกัน แล้วมารอลุ้นกันว่ามันจะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงไร เออ นี่คือเสน่ห์ของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่นะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน วันนี้คุณราศีเมษดวงชะตาจะเป็นอย่างไรผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณราศีเมษนะครับ วันนี้คุณราศีเมษคุณได้ไพ่ โอ้โหหกไม้เท้า Six of Wands อาไพ่ชัยชนะ Victory ออกมาใบแรกเลยก็ต้องยินดีล่วงหน้านะ แสดงความยินดีล่วงหน้าย้ำอยู่เสมอว่าดวงชะตาไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างและมันจะไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันทันใจกับทุกท่าน แม้ดวงจะดีคำทำนายจะดีราศีเดียวกันแต่ละท่านมีวาสนามาไม่เท่ากันย่อมได้รับผลแตกต่างกันไปมากบ้างน้อยบ้างที่แน่ๆตำราสากลว่าไว้เมื่อใบนี้ปรากฏออกมาหกไม้เท้าทำนายว่าคุณจะมีชัยชนะในสิ่งที่ทำอยู่มีการประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในสิ่งที่ทำอยู่ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการประมูลใดๆการแข่งขันใดๆนะหรือแม้แต่นักกีฬาหรืออาชีพใดก็แล้วแต่ที่มีการสอบแข่งขันโดยตรงคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมีโอกาสถึงขั้นชนะเลิศหรืออย่างน้อยๆก็ติดหนึ่งในสาม หนึ่งในห้าลำดับนี้ได้เลยนะครับแล้วแต่ความขยันของแต่ละท่านนะครับดวงดีหมายความว่าทางสะดวกฟ้าเปิดเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าปกติประมาณนี้อืม และธาตุไฟก็เด่นความเป็นหกไม้เท้า มาดูกันต่อนะครับคุณราศีเมษ ดวงชะตาคุณมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไร ให้ไพ่พยากรณ์อนาคตกัน โอ้โหอัศวินดาบ เมื่อกี้เป็นไพ่แห่งชัยชนะของการแข่งขันทั้งปวงแล้วยังมีอัศวินดาบ ช่วงนี้คิดอ่านการใดอยากทำอะไรลงมือทำได้เลย keyword คือการลงมือทำถ้าคิดเฉยๆอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับดวงดีแล้วคิดเฉยๆนั่งเฉยๆยิ้มหวานก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นต้องลงมือทำจริงๆซึ่งอันนี้ก็ตรงตามความเป็นคุณเมษนะคุณเมษเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรปุบปับฉุบฉับรวดเร็วทันใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการได้ไพ่อัศวินดาบจึงค่อนข้างสอดคล้องกับตัวตนของคุณราศีเมษคือทำทันทีมีข้อแนะนำนิดเดียวคือระวังความใจร้อนสักหน่อย ทำทันทีเป็นเรื่องที่ดีแต่ขอให้ทบทวนนะครับทบทวนดีๆขอให้รอบคอบในสิ่งที่ทำว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาที่ไปอย่างไรอยู่ในหลักการอยู่ในหลักวิชาการหรือไม่เออทำถูกต้องตามระบบระเบียบหรือไม่อะไรแบบนี้เชื่อมั่นว่าคุณราศีเมษสามารถทำได้คุณเป็นคนมีความสามารถระมัดระวังเรื่องเดียวความใจร้อนไปสักนิดหนึ่งแต่ก็ดีในแง่ความมุ่งมั่นนะครับอืมโอเคมาดูกันต่อนะ แล้วก็อืมคุณราศีเมษจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห เอ้ยไม่ได้ออกบ่อยๆแบบนี้ตรงตัว The Emperor ไพ่เฉพาะตัวไพ่ประจำตัวของคุณราศีเมษเลยคุณเมษคุณได้ไพ่ Emperor ซึ่งเป็นไพ่ประจำตัวของคุณทำนายดีมากๆเลยว่า ช่วงเวลาสัปดาห์นี้เป็นต้นไปหรือช่วงเวลานี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้เป็นช่วงเวลาดีของคุณนะส่งเสริมดวงชะตาได้ไพ่ประจำตัวไพ่ใบนี้หมายถึงตัวตนของคุณเองหมายความว่าการเป็นตัวของตัวเองในทางที่ดีจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามหรือคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจแบบนี้ก็ได้ความ Emperor ไพ่จักรพรรดิแบบนี้นะครับการเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ดีถ้าใครอยากได้ผู้สนับสนุนก็มีโอกาสได้หรือถ้าใครมองหาคู่ครองมองหาคนรักคุณมีโอกาสเจอคู่ทรัพย์คู่โชคคู่ดีเข้ามาเสริมบารมีคู่ทรัพย์คู่โชคไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณให้คุณอยู่เฉยๆแต่หมายความว่าต่างคนต่างมีความสามารถแล้วมาเจอกันมาคบหากันรักกันส่งเสริมกันอะไรแบบนี้นี่คือความหมายของคู่ทรัพย์คู่โชคต่างคนต่างมีมาแล้วมาสนับสนุนซึ่งกันและกันก็ได้เช่นกันนะครับอืมดีงาม การได้ไพ่ประจำตัวของราศีตนเองไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเออวันนี้คุณเมษได้แล้ว คุณเมษได้ไพ่ Emperor ไพ่ประจำตัว ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชัดเจนดวงได้คู่ทรัพย์คู่โชคชัดเจนแม้แต่การเจริญเติบโตด้วยตนเองก็ชัดเจนเช่นกันอ่า โอ้โห The Star โอ้โห ถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่ปัญหาจะได้รับการแก้ไขคลี่คลายได้รับการเยียวยาอย่างถูกต้องนี่คือความหมายที่หนึ่งของ The Star ส่วนความหมายที่สองเมื่อ The Star ปรากฏคู่กับ Emperor ทำนายได้ว่าคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสโด่งดังเป็นที่รู้จักการมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ยากเรามีสื่อในมือเรามีโซเชียลเรามีสารพัดสื่อสารพัดวิธีใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักแสดงวงการบันเทิงอาชีพใดก็มีชื่อเสียงได้ถ้าคุณมีความสามารถและคุณเมษคุณเป็นคนจริงจังอยู่แล้วจริงจังจริงใจทำอะไรทำจริงนะแล้วก็ทำทันทีดังกล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จก็จะสูงกว่าคนอื่นเขาเพราะในขณะที่คนอื่นมัวแต่คิดอยู่นั้นคุณเริ่มลงมือทำแล้วนี่แหละข้อดีของคนเมษคุณมักจะทำอะไรที่เป็นรูปธรรมอยู่เสมอแสดงความสามารถให้โลกเห็นแสดงความสามารถให้สังคมเห็นคุณมีโอกาสได้รับความยกย่องความยินดีได้รับชื่อเสียงได้รับโอกาสดีๆนะครับ ไม่ธรรมดาแล้วก็อืมยังไงต่อไป โอกาสดีๆของคุณเมษมาแล้ว คนดีมีฝีมือจะได้แจ้งเกิดในไม่ช้านี้เออ แล้วก็ โอ้โห เป๊ะเลยแปดเหรียญออกมาไพ่ของคนทำงาน Eight of Pentacles ไพ่ของคนทำงานชัดเจนตามหน้าไพ่ว่ากันไปตามแนวทางสากลตำราสากลว่าไว้เมื่อแปดเหรียญออกมาต้องทำงานยิ่งทำยิ่งได้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถ้าไม่ทำเลยก็ไม่ได้ตามหน้าไพ่แปดเหรียญคนกำลังนั่งทำงานอยู่อย่างขมักเขม้นแล้วเงินก็งอกเงยงอกงามขึ้นเรื่อยๆใบนี้สื่อสารตรงๆว่ายิ่งทำงานยิ่งขยันยิ่งดีขยันแล้วรวยคุณมาถูกทางแล้วการเป็นตัวตนที่ดีของคุณการแสดงความสามารถของคุณออกมานะแสดงความสามารถในด้านที่ดีด้านที่สร้างสรรค์ของคุณออกมานอกจากจะทำให้มีชื่อเสียงในแบบ The Star แบบ Emperor แล้วยังสามารถเจริญก้าวหน้าในสายงานได้อย่างสูงสุดเรียกว่างานที่ทำอยู่สามารถทำเงินได้เป็นอย่างดีโอ้โห ไม่ธรรมดา คุณมาถูกทางแล้วครับ ดวงดีแล้วไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆฝันหวานแล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นไม่ใช่นะครับดวงดีต้องขยันขันแข็งเออ ใช้ดวงดีให้เกิดประโยชน์สูงสุดห้าถ้วยบางท่านยังเผลอจมอยู่กับอดีตขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะบางท่านยังเผลอจมอยู่กับอดีตบางท่านอาจจะเคยผิดหวังมาแล้วก็มีความทรงจำบางอย่างฝังใจขออนุญาตแนะนำว่า move on จากอดีตให้ได้แล้วคุณจะก้าวหน้าไวมากไพ่ห้าถ้วยตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนหน้าไพ่บ่งบอกถึงถ้วยที่ล้มไปแล้วหมายถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ให้คุณหันกลับมามองถ้วยที่ยังตั้งอยู่เปรียบเสมือนอนาคตที่ดีอนาคตสดใสกำลังรอคุณอยู่นะครับคุณเมษ มาดูกันต่อนะ เข้าใจได้คุณเมษเป็นคนจริงจังจริงใจ ปุบปับฉับพลันแล้วก็เป็นคนที่ไฟแรงมากพอทำอะไรก็อยากจะให้ได้อย่างใจทันอกทันใจถ้าในอดีตเคยมีอะไรผิดพลาดไปคุณอาจจะรู้สึกเฟลได้ไม่ยากนักแต่คุณสามารถฟื้นได้นะครับเพราะคุณเป็นคนที่ฟื้นตัวเร็วนะสังเกตตัวเองดูนะแล้วก็เออโอ้ดีงามเก้าเหรียญ โอ้เมื่อกี้มีแปดเหรียญ แล้วตามมาด้วยเก้าเหรียญยิ่งขยันยิ่งดีคุณมาถูกทางงานของคุณคุณเดินถูกทางถูกสายงานอย่างยิ่งคุณใช้ความสามารถได้ถูกที่ถูกเวลาณเวลานี้ถ้าคุณเคยผิดพลาดสิ่งใดๆมาย้ำเลยว่า move on ให้ได้แล้วอนาคตอันสดใสรออยู่อนาคตที่ดีรออยู่เกิดจากความขยันขันแข็งของคุณเองและการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่หรือการได้เจอคู่ทรัพย์คู่โชคดังกล่าวไม่ธรรมดาดวงวันนี้แปดเหรียญเก้าเหรียญออกมาโอกาสร่ำรวยอยู่ไม่ไกลหรือบางท่านฐานะดีสุขสบายอยู่แล้วแปลว่าจะสุขสบายยิ่งขึ้นเออแล้วก็ โอ้เด็กถือถ้วย แม่มีโอกาสได้เจอคู่ทรัพย์คู่โชคนอกจากจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วยังมีโชคดีจากบริวารโชคดีจากคนอายุน้อยด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคุณสามารถเข้าได้กับคนทุกเพศทุกวัยเออใครก็แล้วแต่ที่คบหากับคุณอยู่มีโอกาสนำโชคดีมาให้ซึ่งกันและกันทั้งนั้น คุณเป็นโชคดีให้เขาเขาเป็นโชคดีให้คุณได้ทั้งสิ้นแล้วก็ โอ้โหสามถ้วย ยินดีล่วงหน้าความเฉลิมฉลองมาแล้วสามถ้วย Three of Cups ผู้คนเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยชัยโยโห่ร้องขนาดนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อใบนี้ปรากฏออกมาทำนายได้เลยว่าจะมีงานมงคล มีกิจการงานมงคลมีสิ่งดีมีความเฉลิมฉลองไม่ว่าตอนนี้ที่ผ่านมาคุณจะเคยหดหู่ท้อใจเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจว่าจากนี้ไปเป็นสัญญาณที่ดีที่ชีวิตคุณกำลังจะพลิกฟื้นนอกจากคุณจะเติบโตได้ด้วยตัวคุณเองความแข็งแกร่งของตัวเองแล้วยังจะมีผู้สนับสนุนดังที่กล่าวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือใครก็แล้วแต่คุณเข้าได้กับคนทุกเพศทุกวัยและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคุณล้วนจะนำความยินดีมาให้คุณเกิดเรื่องน่ายินดีแน่นอนในไม่ช้านี้นะครับนะโอ้โหดวงชะตามาแบบนี้คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตส่วนจะได้มากหรือน้อยได้ช้าได้เร็วแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านนะครับอืมมาดูกันต่อ อัศวินเหรียญโอ้โห โชคลาภมาเรื่อยๆได้เงินเรื่อยๆโชคลาภไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสมอไปแต่หมายถึงรายได้จากแหล่งใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นแหล่งที่ดีงามได้มาจากความถูกต้องน้ำพักน้ำแรงก็ได้การเสี่ยงโชคก็ได้เงินโดยเสน่หาก็ได้หรือแม้แต่ลาภปาก ลาภลอยที่ไม่ใช่เงินทองอาจจะเป็นสิ่งของของชอบของใช้ของกินใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นความสุขอิ่มหนำสำราญอาจจะได้ครั้งละไม่มากนักแต่ได้เรื่อยๆมักจะมีคนเข้ามามอบโชคให้คุณเสมอนี่คือความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สองสอดคล้องกันอย่าลืมใบที่ออกไปก่อนหน้านี้ Emperor และอัศวินเหรียญคุณมีโอกาสเจอคู่ทรัพย์คู่โชคอย่างแท้จริงไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครจะมีโอกาสที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณทั้งทางโลกและทางธรรมเติบโตไปด้วยกันทั้งทางโลกทางธรรมทางโลกก็มีทรัพย์สินเจริญเติบโตมีกินมีใช้ทางธรรมก็ยกระดับจิตใจไปด้วยกันได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ธรรมดาคุณเมษ ดวงขึ้นมากช่วงนี้ ระมัดระวังเรื่องเดียวเรื่องความใจร้อน ย้ำเลยอย่าใจร้อนเกินเหตุ ถ้ารู้สึกตัวว่าใจร้อนให้ยั้งยั้งตัวเองบ้างเออไม่ต้องรีบคุณมีความสามารถนะแล้วก็ โอ้นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเพิ่งแนะนำว่าอย่าใจร้อนมาก The Hermit ออกมาเลยไพ่ฤาษีหมายความว่าลดลดความใจร้อนลงได้แล้วคุณจะมีเข้าสู่ความสงบใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวหมายความว่าถ้าคุณรู้สึกใจร้อนเมื่อไหร่ให้ทำใจให้สงบเป็นสมาธิจะใช้การฝึกสมาธิช่วยก็ได้หรือบางท่านสะดวกปฏิบัติธรรมยิ่งดีปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปทำที่วัดหรือที่สถานปฏิบัติธรรมไปนุ่งขาวห่มขาวขนาดนั้นคือถ้าทำได้ก็ดีแล้วแต่สะดวกแต่ถ้าไม่สะดวกทำที่บ้านก็ได้ปฏิบัติธรรมคือใจสงบทำที่ไหนก็ได้ขอเพียงใจสงบพอสงบปุ๊บสติมาปัญญาเกิดคุณยิ่งโชคดีเจริญก้าวหน้าติดจรวดเลยแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับแล้วคนราศีกันก็เด่นนะ Hermit เนี่ยคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนราศีกันได้โชคดีจากคนราศีกันหรือได้คู่ทรัพย์คู่โชคเป็นคนราศีกันอ้าวลองไปสังเกตคนรอบตัวดูนะ แล้วก็อืม ยังไงต่อไปคุณเมษ โอ้โหสิบเหรียญ ไม่รวยเร็วๆนี้จะรวยเมื่อไหร่วันนี้คุณเมษคุณได้เดี๋ยวนะ ทั้งแปดเหรียญ แปดเหรียญนะ เก้าเหรียญและสิบเหรียญออกมาเรียงกันเลยแปด เก้า สิบ แปดเหรียญเก้าเหรียญสิบเหรียญหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในทางการทำนายพยากรณ์ไพ่ทาโร่บ่งบอกว่าคุณมาถูกทางคุณเป็นคนขยันขันแข็งหน้าที่การงานของคุณจะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและการเงินที่ดียิ่งคุณมีโอกาสร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีได้เลยถ้าคุณตั้งใจจริงไม่ท้อถอยไปเสียก่อนนะครับและอีกความหมายหนึ่งที่สอดคล้องกันในวันนี้คือคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณที่จะได้เจอกันเร็วๆนี้มีโอกาสจะสนับสนุน support ซึ่งกันและกันทำให้ร่ำรวยเติบโตไปด้วยกันได้โอ้ไม่ธรรมดาและธาตุดินก็เด่นมาดูใบสรุปส่งท้ายกันนะครับ ขอใบสรุปส่งท้ายสักหนึ่งใบให้คุณเมษนะครับวันนี้จะเป็นยังไงดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การกระทำนะแล้วก็วาสนาเดิมของแต่ละท่านไม่เท่ากัน ผลลัพธ์อาจจะได้แตกต่างกันไปบ้าง ไม่ต้องกังวล คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน คิดดีทำดีได้ดีแน่นอนและได้คู่มาสองถ้วยไพ่เนื้อคู่มาแล้วโอ้ วันนี้วันนี้ พูดถึงเรื่องคู่ทรัพย์คู่โชค ความร่ำรวย ผู้สนับสนุน คู่ทรัพย์คู่โชคคู่บารมี แล้วจบท้ายปิดท้ายด้วยไพ่เนื้อคู่สองถ้วย Two of Cups คุณมีโอกาสได้คู่ทรัพย์คู่โชคจริงๆคุณเมษ มองดีๆคนรอบตัวช่วงเวลานี้ใครสนใจคุณอยู่อาจจะมีคนโปรไฟล์ดีเล็งคุณอยู่เงียบๆอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่หรือสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ที่จะชักนำพาคุณไปให้เจอคู่ครองที่ดีเจอคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่โชคดังกล่าวเป็นไปได้ด้วยว่าอาจจะมาจากการทำงานนะครับทำงานทำการประชุมสัมมนาพบปะผู้คน meeting มีโอกาสเจอคนดีศีลเสมอกันบารมีเสมอกันมีดวงเนื้อคู่เข้ามาลองไปสังเกตดูอย่างน้อยที่สุดดวงขึ้นแล้วเวลานี้สิ่งที่คุณควรทำคือทำใจให้สบายสงบเป็นสมาธิสติมาปัญญาเกิดจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆและคนดีคู่ทรัพย์คู่โชคจะเข้ามาในไม่ช้านะครับเป็นกำลังใจให้นะครับคุณเมธครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ